วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับคนดังหรือว่าเราสตรีมเมอร์ที่ว่าเขาไลฟ์สดเล่นเกมหรือว่า stream อยู่นะเขาไปร่วมเล่นในตี้ขอเล่นด้วยสักตามาดูกันว่าเขาจะงงไหมว่าผมเป็นใครจะมันจะฮาหรือจะสนุกแค่ไหนถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ
หอยจีหอยโดนเป็นร้อยแปดสิบ
มาครับทุกคนตามต้นคลิปที่ผมได้อธิบายไปเลยนะครับนะอันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่ผมมาทำคลิปแบบนี้ก็คือเขานั่งไลฟ์สดของเขาอยู่ดีๆแหละแต่ผมก็ขอเข้าไปเล่นด้วยงั้นน่ะทำให้คลิปมันแปลกใหม่ขึ้นทุกคนนะแต่ไม่ได้มาดัก stream นะเว้ยคลิปนี้ก็จะมีสตรีมเมอร์สองคนนะครับนะไปดูคนแรกกันก่อนเลยครับผมไป
ตัววีมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูสังเกตว่าทุกคนมาครับเราเข้าเกมมานะ
ห้าสิบห้า
เฮ้ยใครเขาเป็นตัววีอ่ะ
รอครับผมรอเริ่มเกมนะครับนะผมก็ไม่สามารถแบกใครได้หรอกทุกคนผมก็เล่นไม่เก่งอะนะ
คนดัง
creator แบบ Free Fire อย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะ creator ครับ ที่
อ๋อ
มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วได้เวลาโดดร่มนะครับนะไปไปไปใครจะเป็นคนโดดครับผมน่าจะเป็นเจ้าของ live stream หรือเปล่า
creator มันคืออะไรแบบ
creator
สำหรับพวกคนที่เขาดังหรือว่าพวกสตรีมเมอร์เหรอ
creator ครับ เขาเป็น creator
อืม
ใน stream ก็มีคนส่ง donate มาอยู่นี่หว่าทุกคนนะมันก็จะมีเสียงไปพับไปครับคือถ้าเกิดใครที่อยากจะมาเล่นแบบผมนี่คือมันสามารถแบบทำได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันยากคือต้องใช้เวลามาครับผมใกล้ลงพื้นแล้วโอ้โหคนเยอะด้วยนะเนี่ยไม่รู้ว่าใครพาโดดตรง peak นะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปฟาร์มปืนก่อนทุกคนด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยไปฟาร์มปืน
หัวใจที่คอสีอะไรครับ พี่มีแฟนไหมครับ
ก็เริ่มเปลี่ยน ice wall เลย
รักพี่จัง รอง รอง นับด้วงน่ากลัว
โอ้โหฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วทุกคนนะกล้องมันจะสลับกลับไปกลับมานะทุกคนที่เจอคนว่ะยิงยิงยิงกล้องมันจะตัดมาที่ภาพผมแล้วก็ภาพของ stream ที่เขา stream อยู่นะทุกคนนะอยากให้ผมทำอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เช่นกันแต่ว่าคนเยอะมากเลยตอนนี้อย่าเพิ่งตายก่อนหมดทีมนะเว้ยไม่งั้นจะลำบากเดี๋ยวขอเก็บเหรียญก่อนทุกคน
ว่าจะพักแล้ว พี่ลองแปรงฟันให้ดูหน่อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยพากันตายกันเยอะเลยทุกคนนะเดี๋ยวทำการกลับก่อนตอนนี้มีแค่สองร้อยเหรียญว่ะจะไปชุบใครได้เอ่ยเดี๋ยวผมขอหนีออกจากเมืองพีก่อนนะขอไปอยู่เมืองอื่นตรงนี้ไม่ไหวว่ะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็คือคนดูจากช่องเขานั่นแหละโอ้โหโดนยิงโดนยิงไปไปโหนสลิงหนีดวนดวนดวน ดีไม่ตายเอาตัวเนี้ย ไปครับไปครับมันไม่สามารถตั้งไอ้วอลรอบรอบตัวได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวขอพันยาก่อนนะโอ้โหด้านล่างมีตัวอีกโอ้โหตรงแผนที่คือมีจุดสีแดงเยอะเลยทุกคนด้านหน้าบริเวณโกดังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเออไม่ใช่โกดังดิ เริ่มร้อนแล้วตอนนี้เป็นปล่องดิโอ้โหด้านหน้ามีทำการกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวผมขอไปทำการฟาร์มปืนบริเวณข้างในบ้านไม้ก่อนนะมีปืนลูกซองให้ไหมเอ่ยมีแต่ปืนอะไรวะเนี่ยอุ้ยมีศัตรูอีกเอ้ยมีลูกซองเดี๋ยวขอพันยาก่อนนะ
กว่า
สวยกว่า
บราของอะไรครับ
โอเคโอเคกล้องอาจจะตัดซ้ายตัดขวานะทุกคนมีลูกซองควงละมามามาตอนนี้ก็คือเหลือผมอยู่คนเดียวในทีมมาทุกคนกดทีมมาโอ้โหโหบนภูเขาก็มีเยอะว่ะเยอะว่ะศัตรูเยอะว่ะเอ้ยมีตัวมาโดดยิงโดดยิงโอเคซ้ำซ้ำซ้ำด่วนเลยได้หนึ่งคิวแล้วทุกคนเรียบร้อยเออตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยเหรียญสามารถชุบได้หนึ่งคนว่ะไปไปไปเหมือนจะมีตัวอีกนะข้างในใช่ไหมจ้าอีอยู่ไหมเอ่ยยิงยิงอุ้ยยิงไม่โดนอ่ะป้อมไม่ล็อกทุกคนขอตั้งให้วอก่อนชุบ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 ก่อนหนึ่งคนชุบได้แค่คนเดียวคือความหวังหมู่บ้านนะทุกคนแล้วก็ตัดภาพมาที่ผมผมจะยังไงต่อดีครับมีศัตรูด้านหน้าโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับผมน็อกไปแล้วครับโอ้โห ออกไปข้างนอกก็ออกไม่ได้ฮะทุกคนนะเหลือแค่คนเดียวนะความหวังหมู่บ้านไปไปไปซ้ำเลยซ้ำเลยครับผม
ไม่เอาแบบ
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยตายกลางอากาศเลยทุกคนโอ้โหแพ้ว่ะเกมนี้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสตรีมเมอร์คนต่อไปกันครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกดรายงานด้วย ช่องของคนนี้เขาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเล่นเกม Free Fire นะทุกคนเขาก็ถ่ายคลิปแบบตัวเองนี่แหละแต่ก็มา stream เกม Free Fire
Error error อะไร
มาแล้วครับมาแล้วครับเข้าเกมแล้วก็ผมสำหรับสตรีมเมอร์คนที่สองนะครับนั้นมีใครรู้กันบ้างหรือเปล่ามีใครเป็น เอฟ ซี ของพี่เขาไหมทุกคน
ยิงหน้าผมผมลงไปหาได้แต่ไม่เห็น
มาแล้วครับผมเข้าเกมแล้วครับผมชอบตรงบริเวณเนี่ยเครื่องบินมันมีโลโก้บุรีรัมย์มาทุกคนมาครับทำการโดดร่มครับผมโอ้โหมีแต่คนดังทั้งนั้นเลยมีคนดูเป็นพามแปดนะครับนะแล้วก็มีตัว วี ด้วยทุกคนนะคนดังครับคนดังคนดัง
การไม่อยู่มันก็ อาจจะยัง
สาวใต้
แม้ทุกคนเขาได้ฟาร์มของแล้วผมยังไม่ได้อะไรเลยทุกคนโอ้โหทำไมเกมผมหน่วงจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน่วงเครื่องมันก็ไม่ได้ร้อนนะหน่วงอะไรไม่รู้ทำการฟาร์มของครับเก็บเหรียญครับผมพี่เขาได้ไปสังหารศัตรูแล้วทุกคนนะส่วนเราก็ยังฟาร์มของอยู่เลยเนี่ยเอาตัดภาพมาที่พี่เขาทุกคนโอ้โหเล่นเล่นอย่างตึงอ่ะโอ้โหล็อกหัวด้วย สุดยอดมากสุดยอดมากทุกคนตัดภาพมาที่เราก็คือแบบโอ้โห
ไอ้เที่ยวเซเว่นนี่มา
มาหาวิ่งฟาร์มของเลยครับผมก็คนเล่นไม่เป็นเนาะทำไงได้
เฮียชื่ออะไร
เอ้ยเดี๋ยวนะใครเอาอะไรมาตั้งไว้ตรงนี้วะเนี่ย
รักกันอยู่พี่ อยู่ป่ะ อ้าวนั่นน่ะใช่ป่ะ
มันเหลือตัวที่มันเหลือตัวว่ะโหนสลิงหนีไปแล้วว่ะ
แล้ว
เขาวิ่งไปสังหารได้สี่ห้าตัวแล้วทุกคนนะเกมนี้ก็คือจะวิ่งเก็บเหรียญรัวๆทุกคนนะรอชุบคนอื่นเพราะว่าเรายิงไม่สู้เขาไงดูดิโอ้โหเวลาเขายิงเข้าหัวคมๆอ่ะเรานี่คือไม่ติดสักตัวเลย
หมดดิ
ด้วย
เพื่อนร่วมแล้วเพื่อนร่วมแล้วครับผมทำการมาชุบครับสี่ร้อยบาทชุบชุบชุบ เอ้าโอเคชุบครับผมหนึ่งคนมาเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมไปหาฟาร์มตั้งต่อครับผมไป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 เดี๋ยวฟาร์มเหรียญต่อก่อนทุกคนนะ
อ่าน แล้วสิริมันลืมน้องเฟิร์สแล้วน้องเฟิร์สโอ้โหเพลงเดิม ดีคนเดิมหายไปแล้ว
โอ้ยมันไม่ตายได้ยังไงวะ
จัด
โอ้โห ก็คือในตอนนี้ผมก็ได้แยกมาจากกลุ่มแล้วทุกคนนะผมก็จะมาวิ่งฟาร์มเหรียญแหละทุกคน
ไม่น่าผมกันอยู่พี่ไอ้ คาตูเล่นดีว่าอารามาอารามา
ผมทำคลิปแนวนี้ทุกคนชื่นชอบหรือเปล่านะ ถ้าหากชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะ เผื่อทุกคนสนใจหรือว่าชอบเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเผื่อได้เจอสตรีมเมอร์คนดังต่างๆนะทุกคนน่าจะได้ขอเข้าไปร่วมเล่นด้วยเดี๋ยวนะทุกคนเวลาผมพูดมีเสียงแทรกนะเออมันปิดได้นี่หว่าเออก็ไม่ปิดตั้งนาน
รักกันนัวเลย เล่นดีว่าอารามาอารามาพี่ เปิดโต๊ะด้วย
เขาก็อาจจะคุยกับคนดูแหละทุกคนนะแล้วเขาก็เปิดไมค์ในเกมทิ้งเอาไว้ด้านหน้ามีเหรียญครับผมไปทำการฟาร์มเหรียญเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะพาเราที่หนึ่งได้หรือเปล่านะโอเคครับผมเก็บเหรียญเอ่ออันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยมีแต่ปืนอะไรไม่รู้ แต่ว่ามีปืนลูกซองควงนี่นา
God มี thinking about when you want my
ขอบคุณนะ
ส่วนมากคนที่เขาเข้ามา stream กันนะทุกคนนะที่ผมไปเห็นมาคือเขาชอบเปิดเพลงมากเลยนะ ถ้าเกิดในคลิปนี้มีตรงไหนที่เสียงมันหายไปก็คือลิขสิทธิ์อะทุกคน
โอ้กูเล่นยากว่ะ
เจ๊ไหวเปล่าเจ๊ ไหวแล้วเจ๊
บอลเบอร์สี่ใครหรอ
ก็สิไม่รู้ครับ
คือตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครไงทุกคนมาทำการเปลี่ยนรถครับผมตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับนะว่าจะเอาไปชุบเพื่อนก่อนตอนนี้ได้เพิ่มมาอีกสองร้อยครับผมจากเบอร์สามด้านหน้ามีเหรียญอีกครับผมขับไป ตอนนี้มีอยู่ สองพัน แล้วนะไปไปไปชิวๆเลยครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนยิงว่ะมีคนยิงตามว่ะใครวะใครวะหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ผมไปยิงคนทีไรนี่คือเป้ามันจะไม่ค่อยล็อกตัวให้เลยว่ะทุกคนนะคือแบบเล่นยากมากเลยว่ะสมมุติว่าผมวิ่งไปว่าจะไปกระโดดยิงแบบศัตรูอยู่ใกล้ๆเป้าแบบไม่ล็อกให้เลยอ่ะทุกคน มีใครเป็นบ้างนะทุกคนนะสามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เด้อ
ยูนิคอนใครอ่ะห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่รู้อ่ะพี่
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากจีหอยจีหอยโดนเป็นร้อยแปดสิบ
ฮะ สองเม็ดเลยเหรอ เดดบอลเดดเดดบอลคือ เดดเดดเดดบัตเดดแคน
เจเด็กติดบอลคนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่าโอ้โหต้องคนไทยดิกูเล่นเซิร์ฟไทยน้อง มันก็ต้องคนไทยดิ เนี่ย ชื่อ
ตัวสองตัว
เขาเล่นสายนอกหมอกเหรอ
อุ้ยโดนไปร้อยหนึ่งแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่สายนอกหมอก skill ไม่ใช่อะ
เฮ้ย น้อง โดนได้ไงวะจอนนี้ซักซักกระสุนไม่ได้
อันนี้ติดเล่นแล้วอันนี้มองว่าติดเล่นแล้วติดเล่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มองว่าติดเล่นแล้ว ไอตัววีตัวนี้ติดเล่นแล้วนะ
เดี๋ยวนะอะไรครับเนี่ย
บอลใครเบอร์สี่มาเอาตัว
เฮ้ยกดอีกเกมนี้กดอีกเกมนี้ ไอตัววีตัวนี้ติดเล่นแล้วมองว่าติดเล่นแล้ว
เดี๋ยวนะมีเล่นต่อ
กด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 เลยพี่ หน่อยดิ
ยูนิคอน OVER TD
ขอขอวัดหน่อยดีว่า
โอเวอร์ทีดีไหนกูรักมึงมาก โอ้โหกิจกรรมดีๆกูนึกว่าพี่อาโตะสอง กดเลยลูกพี่
สรุปก็คือพี่แกชวนผมเล่นด้วยนะทุกคนนะประมาณ สองสาม ตานี่แหละทุกคนเล่นกับพี่แกคือแบบสนุกมากเลยนะทุกคน
โอเคพี่ว่าเดี๋ยวไว้ไว้เล่นกันใหม่นะลูกพี่
ครับผมได้เลยครับ
เดี๋ยวผมกับโบ้เดี๋ยวเปิดไอ้คนดูมาก่อน
ได้เลยได้เลยรอบหน้ารอบหน้า
เดี๋ยวเล่นกันใหม่นะลูกพี่นะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่มีโอกาสไว้เข้ามาเล่นด้วยกันใหม่
ชิวๆเซิงๆเลย ชิวไปเลย
บ๊ายบายพี่ขอบคุณครับ
ครับผมมาเจอกันครับลูกพี่
ครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคนนะถ้าเกิดทุกคนชื่นชอบกันครับครั้งนี้คือครั้งแรกนะที่ผมมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยปกติผมก็แค่ถ่ายคนเดียวอะทุกคนอยากให้ทำอีกคอมเมนต์บอกผมมาได้นะทุกคนนะและอย่าลืมกดไลค์นะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมในการทำคลิปแบบนี้หรือคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะทุกคนนะส่วนคลิปส่อง ยู ไอ ดี นะทุกคนนะใกล้จะมาละทุกคนรอดูได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับนะกดติดตามช่องผมเอาไว้นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมคลิปสั้นหรือว่าคลิป short นะทุกคนนะช่องผมลงคลิปประมาณสิบเอ็ดคลิปส่วนคลิปใหญ่หรือว่าคลิปเต็มแบบนี้ลงวันพุธแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะทุกคนนะและอย่างสุดท้ายก็คือขอบคุณทุกคนนะครับนะที่นั่งรับชมรับฟังกันมาเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะทุกคนนะสนุกมากจริงคลิปเนี้ยบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามตรงนี้เลย นี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ เพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆฮ่าๆเด็ดๆ จะได้มาดูกันนะ
สนใจลงโฆษณากับช่อง OVER TD ติดต่อมาที่ Facebook หรือว่าแอดไลน์
สำหรับใครที่อยากมีรูปหรือมีชื่อข้างในนี้ นี่คือห้อง วี ไอ พี สามารถสมัครสมาชิก วี ไอ พี ช่อง OVER TD ได้แล้ว ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แถมได้รับรางวัลฟรีๆอีก สาม อย่าง หนึ่ง คนที่สมัครสมาชิกจะได้ดูคลิปอื่นๆ หรือว่าคลิปเบื้องหลัง คลิปต่างๆที่สนุกๆ มีเยอะแยะเลย สอง คุณจะได้อยู่ในห้อง วี ไอ พี ชื่อและรูปโปรไฟล์ของคุณจะอยู่ท้ายคลิปวิดีโอเหล่านี้ทุกคลิปเลย สาม แล้วคุณก็จะได้อีโมจิหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มมาอีก แปด ตัว อีโมจิเหล่านี้สามารถนำเอาไปคอมเมนต์ได้ทุกคลิปวิดีโอของช่อง OVER TD ได้เลย แบบนี้เลยนะฮะ และการสมัครสมาชิกมันก็จะมี rank อีกสำหรับใครที่สามารถขึ้น Grandmaster ได้ แสดงว่าคุณคือสุดยอดตัวยงของช่อง OVER TD มันจะมี rank ตั้งแต่ธรรมดา rank bronze จนถึง rank แดง ให้คุณเก็บสะสมไปเรื่อยๆ โดยการดูคลิปผมในแต่ละวันสำหรับใครที่สนใจกดสมัครสมาชิกได้เลยสำหรับใครที่อยู่ rank สูงๆแล้วคอมเมนต์มาอวดกันด้วยนะสำหรับใครที่เล่นแอปไลน์ช่อง OVER TD มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ สามารถไปซื้อมาใช้ได้ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักราคาเริ่มต้น สามสิบห้า บาท มีทั้งหมด แปด ตัว สามารถเข้าไปที่แอปไลน์และสามารถไปค้นหาได้ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์พิมพ์ว่าสติกเกอร์ OVER TD กดแปลกๆ มันก็จะขึ้นมาให้เห็นเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ขี้เกียจค้นหาคำบรรยายคลิปนี้กดไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับใครที่จัดมาแล้วคอมเมนต์โชว์บอกด้วยนะ